ไปตอนนี้เราอยู่มหาลัยจุฬานะครับ เราวันนี้ เราจะมาวิ่งสร้างเมืองกัน เป็นครั้งแรกที่เราจะวิ่งด้วยกัน สามคน นี่ครับ นักวิ่งต้องเติมพลังก่อนครับ เลขบิบสองร้อยสิบเอ้ยไม่ใช่ เลขบิบสองหนึ่งสามหนึ่งนะครับ เด็กชายอังกฤษนะครับ วันนี้จะมา วิ่งหรือเดิน ห้ากิโลนะไป เดี๋ยวกินอิ่มแล้วเราก็ไปกัน
ทางเป็นชาไทยล่ะทำไมเรียกเป็นชาไทยทำไมไม่ใช่นมเย็นสีชมพู
วันนี้สถาปัตย์จุฬามีไอศกรีมที่เป็นชาไทย
อ๋อ ไม่ทำตกมาได้ไงนี่แหละเป็นจุดที่เราจะมาถ่ายรูปกันตอนเข้าเส้นชัยนะ
ไปดิ ไปถ่ายดิแล้วแต่
ด้วยศิษย์เก่าของเราเพลงเรื่องของเพลง นะฮะเดี๋ยวโชว์นิดนึง
ค่ะแล้วเดี๋ยวเราจะเข้าสู่ช่วงของการปล่อยตัวนักวิ่งในระยะ สิบ กิโลเมตรนะคะ ช่วงนี้เอานำอุปกรณ์ที่เป็นกิมมิคในงานของเราค่ะ เป็นการเตรียมพร้อม
นำโดยพี่เกียงก็วิ่งด้วยนะครับสิบโลฮะ
ปล่อยตัว มากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ
ปล่อยตัวตีห้าสามสิบห้าพี่เกียงจะเข้าเส้นตอนหกโมงห้านาที โอ้โห
จะเข้าไหม เดี๋ยวมาลุ้นกันนะฮะ
พี่อาร์แล้วก็คุณพอลินไปวิ่งด้วย
พร้อมไหมครับเด็ก
เตรียมตัวนะคะเพราะว่าอย่าลืมว่าเรามีกล้องค่ะ
ใช่ เดี๋ยวถ้าพบเห็นเราลงไปอยู่ตรงไหนหรือว่าซ้อนมอเตอร์ไซค์มันจะไปเจองานใช่ไหมพอลิน
สี่สามสองหนึ่ง
ๆไป
โอ้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ไปสตาร์ทพอดีเลย
ห้ากิโลค่ะ สู้ๆนะคะทุกคนเจอกันที่เส้นชัย เมนูอาหารรอทุกท่านอยู่นะคะ
ไปครับ
เนื่องจากการปล่อยตัวของเราเนี่ย แดดยังไม่ออกระมัดระวังเนินหลังเต่าด้วยระมัดระวังนะคะ เส้นทางด้วยนะคะ เรามีน้องๆตัวเล็กด้วยสวัสดีค่ะ เจอกันที่เส้นชัยนะคะ วิ่งจบแบบไม่เจ็บนะคะ ดูเพื่อนข้างหน้าดีๆ แล้วก็ระหว่างเส้นทางเรามีพี่ๆทีมช่างภาพนะคะ คอยถ่ายภาพนักวิ่งทุกท่าน ถ้าอยากจะได้รูปแบบเดี่ยวๆ ก็ดูซ้ายดูขวาเพื่อนนิดนึง อาจจะมีเพื่อนนักวิ่งกำลังแซงมาด้านหลังนะคะ ยังไงระมัดระวังด้วยสำหรับงานวิ่งของเราในครั้งนี้นะคะ กับวิ่งสร้างเมือง สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ Run for Better City ตอน Children Care แล้วเราก็มี Children มาหลายคนเลยเด็กๆนะคะ น้องๆ มาร่วมวิ่งกับเราด้วยนะคะ
Production Sweeper บ๊ายบายบ๊ายบายหน่อย
Goodbye Goodbye เหรอ
แปะโล่งๆเลยครับ ไปเร็วรถติดรถติด เนี่ยพอพอตื่นเต้นปุ๊บ อิงอิงโดดเลยมาพ่ออุ้มเลย
ไปจุฬาร้อยปี จุฬาร้อยปี เคยมาใช่ไหมจุฬาร้อยปีใช่ไหม ที่ไผ่พาพี่อินไปจุฬาร้อยปีกัน แล้วฮันกี่ขวบแล้วคะ
เก็บแรงไว้เยอะ
ได้ เร็วๆเร็วได้ช้อนเอง
ๆเดี๋ยว ค่อยๆเดินเดี๋ยวเราต้องเดินอีกหลายกิโลเลยครับ นี่ยังแค่กิโลแรกเลยลูก ใช่ไหม เก็บแรงไว้ค่อยๆเดิน
ถ้าเราจะวิ่งเราต้องกดปุ่มนี้ปะ
ใช่
เราจะชนะแล้ว
โหดูเป็นนักวิ่งที่เก่งอ่ะ แก๊งเนี้ย เอ่อตอนนี้นำอยู่เหรอครับไม่มีใครตามมาเลยครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้
เพราะว่าเราอยู่หลังสุดนะครับ
นำโด่งเลย
หน้าเหมือนคนเลย มาอีกแล้วเหรอ แล้วแล้วเราหาจะดู
อันนี้นะครับอันนี้คือภาพผู้ประสบภัยนะครับผม ผู้ประสบภัยฝนตกนะครับ
ปิดเครื่องมืออะไรกันกัน
เดินเดินอยู่ดีๆฝนตกไปแล้วครับ
ถ้าเธอไม่ยิ่งไป
กำลังจะวิ่ง หรอเราจะวิ่งเลยเหรอ
ตอนนี้รอฝนหยุด ครับ และแก๊งนี้ก็แวะเซเว่นครับผม เด็กๆหาขนมกินแล้วครับ <laughs> ไปไปแก๊งนี้ <laughs> ถือขนมกันมัน นี่มันวิ่งหรือเปล่าครับ เออ sweeper มาแล้ว Sweeper มาแล้ว
ยังไม่มีน้
sweeper มาแล้ว
ได้ของกิน
ห้าโลครับ อันนี้สิบโลหรือห้าโลครับ นี่คือแก๊งล้างท้าย <laughs> แก๊งล้างท้าย แก๊งล้างท้าย
น้องหมา มีน้องหมาอยู่ มีน้องหมาด้วย
อ๋อ ใช่ นี่เราเร็วเร็วเลย
อร่อยไหมคะ
<laughs>
ลูกอิงชื่นใจ ไปก่อนเลยนะคะ
ไปก่อนเลยครับ
สนุกไหมคะ หลอดอิง
เดี๋ยวก็ให้อุ้ม <laughs> เดี๋ยวก็ให้อุ้ม พี่อินหลบหลบทางหน่อยลูก ชิดซ้าย ชิดซ้าย ชิดซ้ายไว้ครับ
เดี๋ยวห้าโลจะตัดไปตรงไหนปะ
เอาชิดซ้ายไว้ ชิดซ้ายไว้
อุ้ยสว่างแล้วลูกไปดูฟ้าสว่างข้างบนกันดีกว่าคะ มีเรือไหนไหนเรือวะ ไหนเรือ ไหนเรือนะ พ่อหลบหน่อยพ่อบังอ่ะ เฮ้ยหอยค่ะ
นักวิ่งสายท่องเที่ยว
มากเลยเนี่ยยิงขึ้นภูเขาสูงมาก
โอ้ย วิวเริ่มสวยแล้วลูก
ข้างบนมีเรือหรือเปล่านะแต่เรือมันจะอยู่บนภูเขาได้ไงนะ
ขับทางไหนลูก
อ้าวพี่เม้งสวัสดีค่ะ
เอาพี่เม้งสวัสดีครับ โอ้ เดินเดินนำ sweeper อยู่ <laughs> sweeper จี้ตูดอยู่ นี่เจอพี่เม้งนะครับ เดี๋ยวมือถือด้วยพี่สองสาม โอเคขอบคุณครับ
ข้างหน้ามีน้ำ
ครับ ตอนนี้เรา ผ่านจุฬาร้อยปีแล้วเราก็เข้ามาในมหาลัยจุฬาแล้วนะครับ เกินครึ่งทางแล้วครับ เดี๋ยวข้างหน้าได้มีน้ำแล้ว แสดงว่า สองจุดห้า กิโลแล้ว นี่นักวิ่งก็ สิบโลก็ทยอยแซงเราไปเรื่อยๆนะครับ ส่วนเราก็เป็นการเดินที่มี sweeper
เดินด้วยกัน
เดินเดินปิดด้วยตลอด
ดูหอยทากด้วยกัน
<laughs> เรียกได้ว่าเป็นคนปิดงานนั่นเอง เอาน้ำมาน้ำอ่ะ
น้ำเย็นโต๊ะถัดไปเลยนะ
น้ำเย็นโต๊ะถัดไปเลย
น้ำเย็นคะขอบคุณนะคะหยิบเลย
ได้เลยค่ะ เย็นโต๊ะถัดไปนะคะ
ชื่นใจไหม
ทิ้งขยะด้วย
งง
<laughs>
นี่อะไรนะคะ เป็นไงบ้างครับพ่อลูกเรา
ดูดูสภาพสิครับ ดูสภาพสิครับ อิงเดินเหนื่อยมากเลยครับ แล้วข้างหลังเราก็จะเป็น sweeper ด้วยนะครับ
อีกสองโลเองครับ
เหนื่อยไหมลูก
แล้วทำไม เอ็มอยู่ใต้ฝุ่นนะ
นะพี่อินเขาก็วิ่งไปไงอิงไม่ยอมวิ่งอะเรา อิงไม่ยอมวิ่งเราเลยไม่ทันพี่อินเลยเห็นไหม เราเราแข่งกับหมาเราที่ที่เรามาเราแข่งกับหมาสองตัวนะครับ แต่หมาจะเก่งกว่าอิงเพราะหมาเขาไม่ต้องอุ้มนะครับ อิงก็อุ้มหมา ใช่
สามโลกว่าแล้วครับ
ครับ ตอนนี้เดินอยู่ในจุฬานะครับ
ถ้าตอนวิ่งมาราธอนก็จะรู้สึกว่าอุ๊ยเหลืออีกโลกว่าๆก็จะจบแล้ว
ใช่
ตกเลขขึ้นมาทันที อีกโลกว่าๆก็จะตกจะจะจะจบแล้วครับผม
โบกมือให้แม่หน่อยโบกมือให้แม่หน่อย <laughs> เป็นเก้า เออลูก สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อ่าไปกันเลยพ่อลูก
ตัวใหญ่มากเลยอ่ะ เคยไหมอ่ะ ยังไม่เคยมา ขอบคุณครับเดินครึ่งหนึ่ง อุ้มครึ่งหนึ่ง
อันนี้เขาให้วิ่งเรากระโดดข้ามใช่ไหมอ่ะ ไม่ใช่
ภาพภาพของสองคนนี้คือมี
มีโบมา
sweeper เดินตามท้ายนะครับ <laughs> คือสองคนนี้นะครับ โอ้ยลมเย็นมากเลยอ่ะ ลมเย็นสดชื่นเลย
ว้าว ฉีกคอเหรอ
มาพ่อขี่คอพ่อก็ได้มา ว้าว สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เก่งมากเลย พ่อน่ะ ลูกด้วย ลูกก็เก่ง ลูกเก่งๆค่ะ
สนามมันย่นๆเนาะ ในงานก็มีของกินนะไปนั่งกินที่งานนะเดี๋ยว เดี๋ยวก็ได้กินแล้วครับ ตอนนี้เราคุยกันเรื่องของกินอยู่ครับ
โอ้กินอะไรคะผม
เฮ้ยพี่เขาถ่ายรูป
อ้าวถ้ามันไกลเป็นถ่ายแม่อะ
นิ้วไปโดนหรือเปล่ากดกดมุมขวา เหนื่อยไหมครับ
นี่คือแบบว่า กลับมาวิ่งแบบ
จะวิ่งเล่นไปก่อนก็ได้นะ
ฮะ
วิ่งเล่นไปก่อนก็ได้นะ ถ้าอยากวิ่ง
ไม่หรอก อุ๊ยอันนี้ไม่เย็น นี่ค่ะฝั่งนี้เย็นหมด
อันนี้เย็นใช่ไหมครับ อ่ะจิ้มหน่อย เอาไหมลูก
อ่ะอิงกิดกินน้ำ
นี่ต้องป้อนอย่างนี้นะ ชนป่ะ
ไม่ชนไม่ก้มหน่อยก้มหน่อย อิงก้มครับก้มก้มก้มเยอะๆก้มเลย ถ้าสิบโลนี่พ่อต้องเหมือนแบบ เล่น weight training อย่างหนักเลยนะเนี่ยแบกน้ำหนัก
นี่ นี่ก็เหมือนเวทอยู่ เราเหลืออีกแค่ ร้อยเมตร เฮ้ย เอานี้ว่า <laughs> มาพอดีเลย เข้าเส้นชัยเลยบิววิ่งไปก่อนเลย อ๋อหรือจะเข้าไปด้วยกัน
ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้ากับลูกก็ได้
เออเออเออไป เออเออ
ไปแล้วนะนิวเจอกันข้างหน้า
เฮ้ย
วิ่งเข้าไปเร็ววิ่งเข้าไปกับแม่ไหม
พี่เขามาเชียร์แล้วลูกครับเห็นครับ
เดี๋ยวเขาข้างหน้าค่ะแยกกัน
พี่อินพี่อินมาแล้ว นู่นพี่อินอยู่นั่น ไปวิ่งด้วยกันไปลูกไป ไปวิ่งเร็ววิ่งเร็ว ตามแม่ไปลูก
ฟ้าครับ แล้วคูปองด้านหลังได้เหมือนกันนะคะ ไหนอาตรงไหนอ่ะ
เย้วิ่งจบแล้วดูเหรียญหน่อยเร็วโชว์เหรียญหน่อย นี่ อิงสีม่วง อิงเหรียญสีม่วงเห็นไหม ของอิงสีม่วงเห็นไหมของพ่อสีส้ม
เอามันออกให้หน่อยมัน
อ่ะแม่เอาออกให้แม่ออก พ่อสีเขียวไหม พ่อสีเขียวไหม เจ้าสีเขียวไหม โอเคสีฟ้าถูกละ
เราจะเอา
เดี๋ยวรอพี่แป๊บ
ครับอินอินมัดไหมมัดข้อมือไว้ลูก มัดก็ได้ครับมัดก็ได้
ทางไหนดีครับ เป็นดารา ไหน
ฮัลโหล
ยิ้มให้พี่หน่อยยิ้มให้พี่หน่อย เดี๋ยวเราเดินไปถ่ายรูปเล่นก่อน
แน่ใจว่าเจ๊จะสบายใจ
รีบ
ไปนั่งบนพื้นนู่น
ไปนั่งปูนมาอิน
ตรงตรงนี้ไส้เดือน
ไปเร็ว
จิ้มก้นนะ ไปไปเร็วไปเร็ว หนูนั่งบนพื้น ตรงเลยเอาง่ายๆเนี่ย
พร้อมนะครับ
ค่ะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม โอเคครับ
จริงๆ แม่ลงสีส้มไม่ให้ลูกนะ จะได้สดใสไอ้ยสีเขียว จำไม่ได้ว่าเลือกอะไร นับหนึ่งถึงห้าวิ่งถึงเปล่า
วิ่ง วิ่งเลย
สาม ห้าถึงแบบ โอ้ยรู้งี้ไปให้ไปวิ่งกับปอดีกว่าจะได้บิ้วหน่อย
เดี๋ยวเราเดินไปหาอาหารกินนะครับ เอาคูปองไปแลกก่อน
ท่านมานั่งรอด้านหน้าเวทีได้เลยเดี๋ยวเราจะมีการ
โอ้อะไรเนี่ย ไก่กรอบป้าแก้ว
มากินขนมจีบอีกเลยอะ
นี่หมูทอดเจ๊จงนะครับ
ไม่เอาขนมจีบอีกได้ปะ
ได้สิ ของกินเพียบเลย ว้าว อะไรเนี่ย
ขนมจีบอีกรอบหนึ่ง
นี่เราจริงจังเรื่องกินนะ ไม่ค่อยจริงจังเรื่องวิ่งเท่าไหร่นะ <laughs> ชิมโชว์หน่อยครับ งับ น้ำไหม
อยากอยากเดินไปดูตรงนู้นหน่อยอ่ะ
ไปดู เออ มีไอติมมีน้ำ ของกินเยอะมาก งานนี้ของกินดีทุกปีนะครับ
รางวัลเดียวรางวัลเดียวเลขสองขยับมาเลย
อิงไม่ใส่เหรียญหรอ
ตอนนี้เรา นั่งกินอาหารกันอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นไก่กรอบป้าแก้วผมเทผสมกับ หมูเจ๊จงไปแล้ว แล้วก็จะมีอาหารมิชลินอีกเยอะเลยนะ เราไม่ได้เอามา เอามาแค่ไม่กี่อย่าง ซื้อวิ่งเสร็จก็มากินกินกินของกินเยอะมาก นี่ได้เวลากลับบ้านแล้ว
เอาเพลงจบแล้วเอามันมีเดี๋ยวนะ พอดี เพิ่งเพิ่งคิดได้นิดนึงเพลงนี้ นะครับ ปกติปกติเวลาเราไปเล่นเพลงนี้เรามักจะแต่งท่อนเพิ่ม ก็เลยเพิ่งคิดได้ อ้าวดีอ่ะ ขอบคุณที่มากัน ผู้คนมากมาย ได้มาวิ่งสร้างเมือง ได้บุญได้กุศล ขอให้ทุกคนได้รุ่งเรือง อยากขออีกหนึ่งเรื่อง ปีหน้ามาพบกัน โอ้โห อีกมากมาย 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 อีกมากมาย